เพจดังเผยสาเหตุ ดีเจแมน ใบเตย ทำไมไม่มา DSI พร้อมกัน สำหรับคดี Forex 3D ที่กำลังเป็นที่จับตามองในขณะนี้ ล่าสุดทางด้านใบเตย อาร์สยาม หรือใบเตยสุธีวันก็ได้เดินทางเข้าพบ DSI แล้วค่ะ หลังจากที่ทางใบเตยสุธีวันและดีเจแมนสามี เลื่อนนัด DSI มาถึง 2 ครั้งแล้ว โดยในวันที่ 26 ตุลาคม ทางด้านใบเตยสุธีวันได้เดินทางมาพร้อมกับนายอมรกุศล ทนายความส่วนตัว ณ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ อาคารบี ชั้น 8 พร้อมกับผู้หญิงชุดเขียว ล่าสุดทางด้านเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D ก็ได้ออกมาเผยถึงสาเหตุที่ดีเจแมนและใบเตยไม่มา DSI พร้อมกันค่ะโดยทางด้านเพจดังกล่าวได้โพสต์ข้อความว่า จากข่าวกรองที่ได้รับมา เหตุผลที่ดีเจแมนกับใบเตยมาไม่พร้อมกัน เพราะฤกษ์มงคลที่มา DSI ของทั้งสองคนไม่ตรงกันครับ เลยต้องแยกกันมา ต่อไปเวลาสืบพยานต้องมีการงัดแต้มบุญกับเวลาตกฟากมาสู้คดีแน่นอน